สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องนำพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ พระเครื่องในวันนี้นะครับคือพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ รุ่นพายทองนะครับ ของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ปลุกเสกนะครับณหอยันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในวัดหนองกลับนะครับ แรงฤทธิ์เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพนะครับจากชนวนมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ รุ่นนี้นะครับชนวนมวลสารนะครับอาทิเช่นนะครับ ลูกอมนะครับพระขุนแผนผงพายกุมารรุ่นลงกุนะครับ พระชุดวัดกุดโง้งนะครับ และพระชุดวัดโพสัมพันธ์นะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ พระขุนแผนรุ่นแรกปี 30 และรุ่น 2 นะครับของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ พระขุนแผนพายคู่นะครับ ของหลวงปู่แก้วเกสโลนะครับวัดละหารไร่นะครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่านะครับ พระผงของขวัญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ พระสมเด็จนะครับ100 ปีวัดระฆังนะครับ พระขุนแผนนะครับของครูบาจันตะนะครับ และผงจินดามณีนะครับของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับคือจำนวนมวลสารนะครับที่นำมาจัดสร้างนะครับ พระขุนแผนผงพายกุมารนะครับรุ่นพายทองของหลวง พ่อสาครวัดหนองกลับนะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวทางช่องนะครับจะส่องกล้องนะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับ รูปลักษณ์ของพระขุนแผนนะครับ รุ่นนี้นะครับปั๊มได้คมชัดมากนะครับ ทางช่องจะพยายามซูมนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับรอบองค์พระขุนแผนท่านนะครับแล้วก็เป็นซุ้มนะครับ จะเป็นซุ้มนะครับ พยายามซูมนะครับ ปกติคมชัดนะครับแล้วก็องค์พระขุนแผนท่านนะครับจะนั่งบนตั่งนะครับ มีอักขระนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผู้ที่รับชมครับนะครับ องค์นี้นะครับจะฝังตะกรุดทองแดงนะครับ ฝังตะกรุดทองแดงนะครับแล้วก็ฝังพลอยเสกนะครับ นี่นะครับตะกรุดทองแดงนะครับที่ฝังนะครับ จำนวนมวลสารนะครับที่นำมาจัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะครับสุดยอดศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับที่ทางช่องได้ เล่ารายละเอียดไปแล้วนะครับ ฝังตะกรุดทองแดงนะครับแล้วก็พลอยเสกนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นยันนะครับอักขระนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ จะเป็นชื่อรุ่นนะครับรุ่นพายทองนะครับ นี่นะครับ มีการจัดสร้างนะครับ หลากหลายพิมพ์หลากหลายแบบนะครับก็จะมีนะครับพิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับพิมพ์ใหญ่ตะกรุดทองคำฝังพลอยเสกก็มีนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับฝังตะกรุดทองคำพลอยเสกนะครับก็เป็นเนื้อว่านต่างๆมากมายนะครับมีทั้งว่านสบู่เลือดนะครับว่านไผ่ดำนะครับมีหลากหลายนะครับชนวนมวลสาร นะครับว่านต่างๆที่นำมาสร้างนะครับแล้วก็มีทั้ง พิมพ์ใหญ่นะครับตะกรุดทองแดงนะครับพิมพ์เล็กตะกรุดทองแดงพลอยเสกนะครับแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่นะครับพลอยเสกอย่างเดียวไม่มีตะกรุดนะครับพิมพ์เล็กพลอยเสกอย่างเดียวนะครับ มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายรูปแบบนะครับ ด้วยความนะครับเข้มขลังนะครับทั้งพิธีกรรมนะครับ และชนวนมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากมายและนะครับได้รับการปลุกเสกนะครับจากหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับที่ได้ชื่อว่านะครับเป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผู้สืบทอดวิชานะครับ จัดสร้างพระขุนแผนผงพายกุมารโดยตรงนะครับจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจึงมั่นใจได้ว่านะครับ พระขุนแผนนะครับรุ่นพายทองนะครับสามารถนะครับอาราธนานะครับบูชาแทนพระขุนแผนนะครับผงพายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับได้อย่างสนิทใจนะครับพระขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารรุ่นพายทององค์นี้นะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับภาพชัดๆอีกนะครับ พระขุนแผนท่านนะครับ สง่างามนะครับ เคยมีลูกศิษย์ลูกหานะครับผู้ที่รับชมครับนะครับถ้าทางช่องจำไม่ผิดนะครับเคยได้ รู้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับคนหนึ่งนะครับผู้ที่รับชมครับเคยได้สอบถามหลวงปู่ทิมนะครับเกี่ยวกับ ชนวนนะครับเกี่ยวกับผงพายกุมารนะครับที่ของหลวงปู่ทิมที่ได้จัดสร้างไว้นะครับพระขุนแผนเมื่อสมัยครั้งที่ของหลวงปู่ทิมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็สงสัยนะครับถามหลวงปู่ทิมเกี่ยวกับ ผงพายกุมารนะครับถ้ามีจำนวนน้อยนิดนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่นำมาจัดสร้างนะครับมีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็สงสัยนะครับเกี่ยวกับว่าประสิทธิผลนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการ สร้างวัตถุมงคลขึ้นมานั้นนะครับจะยังเข้มขลังเหมือนเดิมไหมนะครับถ้ามวลสารผงพายกุมารมีไม่มากไม่อะไรนะครับหลวงปู่ทิมท่านก็ได้ตอบนะครับเพื่อหายข้อสงสัยนะครับหลวงปู่ทิมท่านได้ทรงเปรียบเทียบเกี่ยวกับเปรียบเสมือนยาพิษนะครับยาพิษที่มีประสิทธิภาพที่ ประสิทธิภาพที่เหมือนกับเข้มขลังมาก แล้วก็ มีอานุภาพมากนะครับ เพียงหยดไปนิดเดียวนะครับ ผงยาพิษหยดไปนิดเดียวในน้ำมากมายมหาศาลเพียงใดนะครับ ถ้าผงยาพิษนั้นนะครับมีความคล้ายๆกับว่า มีอานุภาพมากหรือเป็นของดีนะครับ เปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับ เพียงหยดหลวงปู่ทิมท่านเปรียบเทียบว่าเพียงหยดผงยาพิษไปนิดเดียวในน้ำมากมายมหาศาลเพียงใดนะครับ ยาพิษนั้นก็มีอานุภาพมากมายมหาศาลเช่นเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมท่านทรง ตอบข้อสงสัยกับลูกศิษย์ลูกหาเกี่ยวกับ ผงไพกุมารเพียงน้อยนิดกับวัตถุมงคลมากมายมหาศาลเพียงใดไม่มีผลนะครับ นิดเดียวก็อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนะครับ ก็คือวัตถุมงคลก็เข้มขลังเหมือนเดิมนะครับ จึงนำมาเล่านะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่รับชมนะครับได้ฟังข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ถ้าสายตรงนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จะทราบกันดีนะครับ ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับในการจัดสร้างนะครับ พระขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ท่านอยู่ด้วยตลอดทุกขั้นตอนนะครับ ในการจัดสร้างตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านยัง อยู่ที่วัด ที่ยังหมายถึงอยู่ช่วยกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ในการจัดสร้างพระขุนแผน นะครับของหลวงพ่อ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ รุ่นที่ มีราคาหลัก หลายๆแสนนะครับ แล้วก็เข้มขลังมากหายากมากนะครับ แล้วก็พระขุนแผนของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ทุกรุ่นนะครับ จึงเป็นอะไรที่สายตรงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ให้ความเชื่อถือและให้ความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า เป็นศิษย์สายตรงนะครับศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นั่นเองนะครับ ผู้ที่รับชมครับถ้าทางช่องพูดเร็วไปหรือพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับทางช่องอาจจะรีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ให้เวลา ยาวไปนะครับ ผู้ที่รับชมครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ถ้าชื่นชมทางช่องนะครับนำข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์มาเล่าให้ฟังนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ทางช่องจะได้ดีใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สนใจชมคลิปพระเครื่องเพิ่มเติมแตะไปที่ชื่อช่องนะครับ มีพระเครื่องน่าสนใจชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ